เราอยู่ในห้องอาหารเชลียงฮะ พี่โดกินอะไร เขามีข้าวต้มหมูกับข้าวต้มเปล่านะ ผมไปอ่านเป็นข้าวต้มปลา นี่นะข้าวต้มหมู สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ เรายังอยู่ ที่ ชินะปุระ เดี๋ยวจะลงไปทานข้าวกันครับ โดหิวข้าวยัง หิวข้าวยัง หิวข้าวแล้วไป นะพัก พักห้องครับ นะ อืม อากาศ เย็นสบายฮะ ที่พิษณุโลกวันนี้ก็ไม่ร้อน น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเนาะ เย็นสบายดีครับ เรากำลังเดินไปที่ ห้องอาหาร นี่ไง ก็ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ เข้าทางไหน ก็ไปเดิน นะครับ เขาให้เข้าเปล่า ประตูหลัง ได้กลิ่นกาแฟ ไปหาที่นั่ง นี่ฮะ ห้องอาหารอยู่ตรงนี้ มาดู ไปเข้าห้องอาหารครับ นี่ฮะ ชื่อว่าเชลียง อ่า ไป เข้าไป ครับ สามท่านครับ
ขอโทษนะผมก็ได้ แต่ถุงมือพลาสติกในการตักอาหารแล้วนะคะ
คุณมาใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อน เนี่ยมีของโดโด้ชอบเลยนะเนี่ย มีของโดโด้ชอบ ของทอด มีข้าว มีแกงอันนี้ นี่แกงอะไรไม่รู้ อืม เอามีข้าวต้ม
ข้าวต้มนะ
อืม อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มปลาข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมูตับ
อืมนี่ก็เขียนว่าข้าวต้มปลา เขียนว่าข้าวต้มปลานี่ข้าวต้มหมู โอ้ นี่อะไรเอ่ย โอ้นี่มีซาลาเปาด้วยอะ ซาลาเปานี่ซาลาเปา
ซาลาเปา
ควันขึ้นเลย กล้องผมมัวเลย อันนี้ก็เป็นผลไม้ครับกับสลัด นี่ครับอาโดเอาหน้ากากออกครับหน้ากากออกอืมอืมอืมใส่กระเป๋าไว้ ที่เราอยู่ในห้องอาหารเชลียงฮะ พี่โดกินอะไร เขามีข้าวต้มหมูกับข้าวต้มเปล่านะผมไปอ่านเป็นข้าวต้มปลา นี่นะข้าวต้มหมู เดี๋ยวทานข้าวต้มหมูก่อนครูตั๊กทานอะไรกินข้าว นี่ยำไข่เค็ม อันนี้ของพี่โดชอบนั้นเลยครับ
อ่า
อันนี้ก็คือ ของทอดนะ หอยจ้อ
เป็นโจ๊ก
อาโดทานเลย
ก็ทานเลย
อ่าเดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยเอาใหม่เนาะ นี่ครับ บรรยากาศการรับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารเชลียง ของเราครับ กาแฟผมได้แล้วอันอันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมฮะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเดี๋ยวนี่เขามีอีคั่วโอเค ใส่อีคั่วไปได้ อืม เดี๋ยวจะทานอะไรอีกเอาข้าวต้มหรือว่าเอาไข่ดาว
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอีกนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกินของทอดก่อนกินของทอดแล้วเดี๋ยวพ่อไปตักข้าวต้มให้อีกชามหนึ่ง นี่ข้าวต้มของผมนะ ครูตั๊กเอาถ้วยเล็กไปให้พี่โอโดไม่สะใจ นี่ ถ้วยข้าวต้มเขามี ข้าวต้มหมูครับ เขาเปิดเพลง บรรเลงนะ น่าจะไม่ใช่เพลงมีลิขสิทธิ์นะพริกไทยครับ เสียดายฮะว่าช่วงนี้ห้องอาหารเนี่ยเขาไม่ได้เปิด เป็นการทั่วไปห้องอาหารเชลียงที่เนี่ยนะฮะ เขาจะเปิดแต่เป็นบุฟเฟ่ตอนเช้า ไม่งั้นนะเมื่อวานเราจะมานั่งทานที่นี่ ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนาะ ข้าวต้มร้อนๆครับ ชอบข้าวต้มอย่างนี้มากเลยเป็นข้าวต้มแบบข้าวต้มอ่ะไม่ใช่แกงใส่ โดชอบไหม อร่อยไหมพี่โดอร่อยเนาะ อืม เขาใช้ข้าวที่เป็น ข้าวต้ม ข้าวเป็น ข้าวหักนะ น่าจะเรียกว่าข้าวหักนะ อร่อยฮะก็อร่อยไปอีกอย่าง อืม ข้าวที่ใช้ต้มข้าวต้มโดยเฉพาะ ครูตั๊กเป็นไงกับข้าวอร่อยไหม
จะตักทานชอบทาน
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยครูตั๊กจัดเสื้อผ้าให้พวกเรา วันอาทิตย์สีแดง ครูตั๊กตักมาทีละน้อยทีละน้อยเนาะ ไก่ผัดขิงเหรอแล้วก็อะไร ยำผัดวุ้นเส้น อืมแกงจืดอะไรอ่ะ ซี่โครง
หมู
แกงจืดซี่โครงหมูครับ ก็กินช้าๆลูก อืมขอบคุณครับ โดช้าๆกินช้าๆ
เปื่อยมาก
อืม
กระดูกหมูเปื่อยมาก
อาหารอร่อยเนาะ ห้องอาหารเชลียงเขามีชื่อนะเชลียงก็เป็นชื่อโบราณนะครับเป็นชื่อของ อาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนะที่อยู่ในย่านเนี้ยนะผมจำประวัติศาสตร์ไม่ได้ เพื่อนๆลอง search หาดูครับว่าเมืองเชลียงอะนะ เป็นเมืองเก่าแก่ ของทางย่านเนี้ยอยุธยาพิษณุโลกสุโขทัยเนี่ย อืม ผมจะแย่งพี่โดกินนี่โดคนละลูก <laughs> เอาโดเอาไปลูกหนึ่ง อืม เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มสิ น้ำจิ้มให้พ่อหน่อย จิ้มน้ำจิ้มให้พ่อหน่อยจิ้มน้ำจิ้ม อ่าจิ้มจิ้มแล้วมาให้พ่อ <laughs> ไม่ให้เว้ย ยึดหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาใหม่ เดี๋ยวคุณแม่ต้องไปตักข้าวต้มให้ลูกนะ แสงดีมากเลยครูตักนั่งมุมสวยมากเลย แสงเข้าครูตักพอดีเลย
เพื่อนๆทานผักด้วยกันนะคะ
อืม โอ้ ซาลาเปา มีเครื่องปรุงข้าวต้มฮะ ผมกำลังรอไข่ดาว โดโดได้ข้าวต้มถ้วยใหญ่แล้วฮะสะใจ นี่อันนี้ผมเอาน้ำน้ำแกงของ ต้ม จืดแกงจืดหมูซี่โครงหมูใส่ลงไปด้วยนะฮะ อืมครูตั๊ก แล้วก็ไข่ดาวขนมปังไข่ดาวครับ นี่ เรียบร้อย ต้องเป่าก่อนนะมันร้อนอยู่ เดี๋ยวเทนี้ให้ซองหนึ่ง อ่า โอ้เกือบหมดแล้ว พริกไทย กินแบบสไตล์ผมนะเพื่อนๆซอสมะเขือเทศ
อันนี้ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศมีซอสพริก ขนมปังมาปาดเนยครับ ไม่ได้กินแบบ เป็น ตาม ระเบียบขั้นตอนอะไรนะ กินตามสไตล์ผม ปาดเนยเข้าไป อืมครูตั๊กตบท้ายด้วยสลัด
เนี่ยสลัด
อืม ติ่มซำ ซาลาเปา โอ้ ซาลาเปา ลูกมันเล็กเนาะ เข้าปากเลยทีเดียว อืม น้ำสลัดใช่ไหม ผักก็สดดีอ่ะ มีไข่ดาวพี่โด ชอบมากพี่โดนี่ชอบอาหารโรงแรมมาก ชอบอาหารเช้าโรงแรมมากถึงได้ถึงได้ชอบไปทานที่ฟู้ดแลนด์นะ ที่นี่เขาดีฮะ อ่าตรงที่เป็นเครื่องดื่มเป็นกาแฟอะไรเนี่ยสั่งมาทานได้เลยครับเนี่ย ผม สั่ง ชามาเขาก็เสิร์ฟมาเป็นแบบนี้เลย อืม ของโดโด้ ตักสั่งอะไรมามอคค่า
มอคค่าบอกว่าใส่
อืม
โอวัลตินเยอะ
ใส่โอวัลตินเยอะ
แต่กาแฟนิดเดียว
ๆซาลาเปาก็อร่อยนะคุณ ซาลาเปาเขาก็อร่อย ไข่ลวกร้อนๆครับ อร่อย อืมกินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ อิ่มอร่อยเรียบร้อยครูตั๊กออกมาเตะท่าถ่ายรูปที่เดิมอีกแล้วสงสัยจะชอบตรงนี้มาก อ่ะโอเคเรียบร้อย เอาเอาท่านั่งอีก ไป ก็ห้องอาหารเชลียงฮะอาหารอร่อยแต่เสียดายว่า เมื่อวานตอนเย็นถ้าเกิดเขาเปิดเป็นปกติ ก็คงจะมานั่งทานที่นี่นะฮะมีเมนูอร่อยอร่อยเยอะครับ ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ งั้นก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บกระเป๋า แล้วก็ เดินทางต่อครับ ครูตั๊กมาปิดคลิปก่อน ก็เพื่อนๆครับ คลิปนี้คงเท่านี้นะครับยามเช้า ที่ ชินะปุระ ที่พิษณุโลก อาหารเช้าอร่อยอร่อย ตามสไตล์โรงแรมแต่ว่าอร่อยครับอร่อยครับ นี่ครับ งั้นก็ถ้าชอบฝากกดโดครับฝากกดอะไรครับ
ฝากกดไลค์
โด กดอะไรอีก
กดไลค์กดแชร์กดไลค์
ให้น้อง
กดมาเที่ยวหน่อยนะคะ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับครูตั๊กโดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป ไปชมบรรยากาศ ประตูแดง กลับขึ้นห้องพักครับเดี๋ยวให้เขามาขนกระเป๋า ไปขึ้นรถ เดินทางต่อครับ จะขึ้นไปเหรออ่ะขึ้นไปยืน อืมพอแล้วตรงนั้นแหละ จะล่วงลงมานะ